ดูดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤษภาคม ถึง สิบห้า มิถุนายน ทางด้านการงานยังอยู่ในช่วงขาขึ้น มีความลงตัวดี หากใครที่คิดย้ายงาน เปลี่ยนงาน เป็นจังหวะที่ดี โดดเด่น งานเกี่ยวกับต่างประเทศ หุ้นสายออนไลน์ วงการมายา อย่างไรก็ตาม ยังมีเรื่องวุ่นวายจุกจิกกวนใจอยู่ไม่น้อย หากมีปัญหาเคลียร์ใจกันดีๆ ถึงจะเดินหน้าไปต่อกันได้ทางด้านการเงิน ถึงแม้จะมีรายจ่ายบ้างพอประมาณ แต่ก็ไม่มีผลกระทบแต่อย่างใด รายได้คล่องตัว โดยเฉพาะเรื่องโชคลาภ เกณฑ์มีข่าวดีได้โชคใหญ่ สาเหตุจากดาวพฤหัสโคจรทับราศี ปังแน่นอน ทางด้านความรักสำหรับคนโสด คนที่เข้ามายังไม่ชัดเจน สำหรับคนที่มีคู่ คบหากันมานาน ความสัมพันธ์ยังคงวนเวียนอยู่กับที่ ระวังปัญหาเรื่องของความหึงหวง ทางด้านสุขภาพ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง มีเพียงอาการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ แต่รักษาให้หายได้ วิธีแก้ดวงหรือเสริมดวง บริจาคค่าน้ำค่าไฟ สร้างกุฏิถวายวัด เสริมในเรื่องของความเป็นอยู่ ชีวิตสบายไม่ลำบาก